ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Ma Doo Gun พบกับผมปอนนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวปืนพกยี่ห้อ Browning รุ่น High Power เป็นตัว Mark III นะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ Browning Hi Power Mark III คือก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนั้นมันจะเป็น Mark 1 ก็คือเป็นรุ่นแรกเลยที่เริ่มผลิตออกมานะครับ แล้วในคลิปนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านใดติดตามดูนะครับ ผมก็บอกประวัติความเป็นมาไว้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ครบถ้วนมากนะครับคลิปนั้น แล้วผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าปืน Browning Hi Power รุ่นนี้มันทำออกมาทั้งหมด 3 เวอร์ชันนะครับ ก็คือ Mark 1 Mark 2 Mark 3 ซึ่งไอ้เจ้าตัว Mark II เนี่ยก็ต้องขอข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีปืนเข้ามา <laughs> ปรากฏว่าได้เจ้าตัว Mark III เข้ามาก่อน ก็เลยทำคลิปตัว Mark III ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งปืนกระบอกนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากพี่ท็อปนะครับ พี่ท็อปก็คนเดียวกับที่เอา Kimber Micro 9 มาให้รีวิวก่อนหน้านี้แหละครับ คนเดียวกันเจ้าของเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ท็อปมากนะครับ ที่นำให้รีวิวเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับสมาชิกผู้ติดตามท่านอื่นได้รับชมกันนะครับ ปืนกระบอกนี้พี่ท็อปก็เพิ่งได้มานะครับ ได้มาเป็นปืนมือสองนะฮะ ก็ต้องบอกว่าสภาพดีมากนะ เจ้าของเดิมเนี่ย ใช้น้อยแล้วก็เก็บรักษาดีมากนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย คือแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะมีริ้วรอยนิดเดียว แล้วปืนไม่ช้ำนะครับ เท่าที่ผมเช็คดูนะครับ เลขทะเบียนที่ตอกไว้เนี่ยที่ตัวด้ามเนี่ยกท38 ก็คือปืนกระบอกเนี่ยมันเข้ามาบ้านเราตั้งแต่ปี 2538 นะครับ นับมาถึงทุกวันนี้ก็เกือบ30 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าสภาพนี่เนียบมาก ไม่มีสนิมเลยนะฮะ สภาพดีมาก ปืนไม่ช้ำ ไม่หลวมไม่คลอนเลยนะครับ ยิงน้อยมาก
ปืน Browning Hi Power Mark III กระบอกที่ให้ดูอยู่นี้ก็ใช้กระสุนขนาด 9 มม. ลูเกอร์หรือ 9 พลานะครับ เขาจะบอกขนาดกระสุนไว้บริเวณช่องคายปลอกตรงโคนลำกล้องเนี่ยนะครับ 9 มม. ลูเกอร์นะฮะ คือรุ่นนี้มันจะมีขนาด.40 สมิธด้วยนะครับ ที่เมืองนอกก็มีนะฮะ มีเยอะด้วย แต่บ้านเราผมไม่แน่ใจว่าร้านปืนเขาออเดอร์เข้ามาขายไหมนะครับ ไม่ค่อยเห็นเลย ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่ 9 มม. นะครับ เพราะว่ากระสุน 9 มม. ในบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างหาง่าย ราคาถูกกว่า.40 นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้รับความนิยมมากกว่านะฮะ สำหรับปืน Browning Hi Power เนี่ย มันก็จัดว่าเป็นปืนพกขนาดมาตรฐานนะครับลำกล้องยาว 4.7 นิ้วนะฮะก็จะเท่ากับตัว Mark 1 Mark II เลยนะครับ เป็นปืนที่ผลิตขึ้นมาสำหรับเป็นปืนใช้งานต่อสู้นะครับตอนแรกที่เขาตั้งใจทำออกมาก็คือให้เป็นปืนพกสำหรับทหารผลิตป้อนให้กับกองทัพนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นปืนที่เน้นในเรื่องของความแข็งแรงทนทานเป็นหลักนะฮะอย่างโครงสร้างของปืนวัสดุที่ใช้ในการผลิตเนี่ยก็จะเป็นเหล็กล้วนทั้งกระบอกนะครับ ทุกตัวเป็นเหมือนกันตั้งแต่ Mark 1 2 3 นะครับเป็นเหล็กหมดเลยทั้งกระบอกเพราะฉะนั้นก็จะมีความแข็งแรงมากนะครับในส่วนของความจุกระสุนเนี่ย มันก็จะจุได้ 13 นัดนะครับแมกกาซีนก็เป็นแม็ก2แถวเรียงเหลื่อมนะฮะ ก็เป็นมาตรฐานนะครับปืน Browning High Power ตัวมาตรฐานตัว standard เนี่ยก็จะจุได้ 13 นัดอยู่แล้วนะแต่มันก็มีบางรุ่นในบางรัฐนะครับที่อเมริกาเนี่ยมันจำกัดที่ 10 นัดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแม็ก 10 นัดด้วยนะฮะ ให้ดูบริเวณสไลด์ปืนด้านซ้ายนะครับจะเขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ Fabrique Nationale Herstal ก็แปลได้ว่าโรงงานผลิตอาวุธของเมืองเฮอร์ซอลนะครับประมาณนั้น ดูที่ด้านขวานะครับ ด้านขวาบริเวณสไลด์ก็จะเขียน Browning นะครับแล้วก็ Made in Belgium คือมันเป็นชื่อ Browning ก็จริงแต่มันผลิตจากโรงงาน FN Herstal นะครับอยู่ที่ประเทศเบลเยียมครับ เขาตั้งชื่อ Browning ก็เพื่อให้เป็นเกียรติกับคนที่ออกแบบนะครับก็คือจอห์นโมเสส บราวนิง ส่วนสไลด์ปืนด้านบนนะครับบริเวณสันสไลด์เนี่ย ก็จะเห็นว่ามีการแกะโลโก้เป็นหัวกวางแล้วก็เขียนว่า Browning นะครับ ซึ่งอันเนี้ยออกจากโรงงานเนี่ยเขาไม่ได้แกะมานะครับ อันนี้เข้าใจว่ามาแกะเองในบ้านเรานะ การแกะแบบนี้มันก็ไม่ได้มีผลต่อความแข็งแรงนะเท่าที่ดูเพราะว่า ร่องรอยที่แกะลงไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ลึกนะครับกินเนื้อเหล็กไปนิดเดียวเองนะ แกะมามันก็สวยดีนะครับ แล้วก็แต้มตัวหนังสือสีขาวเอาไว้ตัดกับสีดำมันก็จะเด่นนะครับจริงๆด้านข้างเนี่ยเขาก็แต้มสีขาวไว้หมดนะครับ แต่มันก็อาจจะลอกตามอายุของปืนนะครับ20 กว่าปีนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับโดยรวม ดูที่เฟรมปืนนะครับ เฟรมปืนบริเวณหน้าด้ามก็จะมีเลขปืนนะครับ serial number 245NX65979 นะครับ เลขปืนเนี่ยมันจะมีหลายจุดนะมีที่บริเวณด้ามปืนตรงนี้แล้วก็ บริเวณลำกล้องนะครับต้องเป็นเลขชุดเดียวกันนะครับ ต้องเป็นเลขเดียวกัน วิธีการดูเลขปืนของปืนบราวนิงเนี่ย ดูง่ายนะ ถ้าเกิดท่านใดรู้โค้ดเนี่ยจะรู้เลยว่าปืนกระบอกเนี่ยมันผลิตปีไหนนะครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษ 2 ตัวที่ต่อท้ายเลข 245 เนี่ยมันเป็นโค้ดปีนะครับ ตัว N เนี่ยมันแทนเลข 9 ส่วนตัว X แทนเลข 3 เพราะฉะนั้นปืนกระบอกนี้ ก็จะผลิตในปี 1993 นะครับ ถ้าเกิดท่านใดมีปืน Browning High Power แล้วอยากรู้ว่าปืนของท่านเองผลิตปีไหน ก็ให้ดูที่โค้ดภาษาอังกฤษ 2 ตัวนี้ แล้วก็เทียบกับตารางที่ผมเอาขึ้นให้ดูนะครับ ก็จะรู้ว่าปืนของท่านนั้นผลิตในปีไหนนะฮะ ปืน Browning High Power เนี่ยมันเริ่มผลิตมาตั้งแต่ปี 1935 นะครับ ตัว Mark 1 แล้วก็มาจนถึงปลายยุคปี 1970 นะครับ หรือต้นยุค 80 เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนมาเป็น Mark II ซึ่งตัว Mark II ก็มีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็คือจะใส่คันเซฟห้ามไกด้านขวามาด้วยนะครับ ก็คือให้มา 2 ฝั่งนะ แล้วก็มาเป็น Mark III ตัวนี้ที่เริ่มผลิตในปี 1988 นะครับ ก็เพิ่มเข้าไปอีกจุดหนึ่งก็คือใส่สมอล็อกเข็มแทงชนวนที่เป็นระบบนิรภัยอยู่ด้านในนะครับ ป้องกันปืนตกปืนหล่นมันก็จะไม่ลั่นนะครับ มันก็เป็นไปตามสมัยนิยมนะครับ เพราะว่าในช่วงยุคปี 80 นั้นเนี่ย โค้ซีรีส์ 80 นะครับ ก็ใส่สมอล็อกเข็มในปืน 1911 เข้าไปนะฮะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ปืนมากขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงยุคปี 80 นั้นก็จะมีบริษัทผู้ผลิตปืนหลาย ๆ เจ้า เริ่มใส่สมอล็อกเข็มแทงชนวนเข้าไปในปืนของตนเองนะครับ เพื่อให้มันสามารถวางขายอยู่ต่อไปได้ในตลาด <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใส่เลยเนี่ยมันก็จะดูเหมือนว่าปืนตัวเองนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีความปลอดภัย ปลอดภัยไม่เท่าปืนของบริษัทคู่แข่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะขายไม่ออก เขาก็เลยพยายามใส่เข้าไปนะครับ ด้วยเหตุผลทางการตลาดล้วนๆนะครับ แต่มันก็มีข้อดีสำหรับผู้ใช้งานนะครับ เพราะว่าปืนตกปืนหล่นเนี่ยมันช่วยได้เยอะ มันไม่ลั่นแน่นอนนะ ถ้าเกิดไม่ไปถอดตัวนี้มันออกนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งที่มีการปรับปรุงที่เห็นได้ชัดเจนสำหรับ High Power Mark III เนี่ยก็คือในเรื่องของการทำสีปืนทำผิวปืนนะครับ ในส่วนของตัว Mark 1 Mark II เนี่ยมันจะเป็นเหล็กรมดำ มันจะเป็นสีดำเงานะฮะ แต่ตัว Mark III เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเคลือบนะครับ เป็นการเคลือบผิวคล้ายๆปืน CZ นะครับ CZ มันจะเป็นการพ่นเคลือบ ก็เคลือบมาได้หนาพอสมควรนะครับ อย่างรอยครูดตรงเนี้ย นะ ขนาดครูดลึกอยู่นะ แต่ยังไม่เห็นสีเหล็กเลยนะฮะ ก็แสดงว่าหนามากนะครับที่พ่นไว้เนี่ย แล้วก็ป้องกันสนิมได้ดีมากนะ อย่างกระบอกนี้ก็ 20 กว่าปีนะครับ 28 ปีก็ยังไม่เห็นมีสนิมสักจุดเลยนะครับ ป้องกันสนิมได้ดีมาก และอีกจุดหนึ่งที่ตัว Mark III ปรับปรุงจากตัว Mark II ก่อนหน้าก็คือเขาจะเลิกเจาะรูบริเวณสไลด์ปืนด้านหน้าใต้ลำกล้องเนี่ยนะครับ ตัว Mark II เนี่ยมันจะมีรูเล็กๆอยู่นะวัตถุประสงค์ก็เพื่อเอาไว้ระบายน้ำนะครับ สมมุติว่าเราเอาออกไปยิงกลางฝนนะครับ น้ำมันอาจจะเข้าไปขังอยู่ด้านในเขาก็เจาะให้มันระบายออกนะแต่ตัว Mark III เนี่ยก็เลิกเจาะแล้วนะครับ เพราะว่าในแง่การใช้งานจริงเนี่ยมันก็แทบไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เขาก็เลยเลิกเจาะไปประมาณนั้นนะ จุดหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ประมาณ 3 จุด เพิ่มสมอล็อกเข็ม เลิกเจาะรู แล้วก็เปลี่ยนการทำสีปืนใหม่นะครับ ประมาณนั้น ในส่วนของศูนย์ปืนก็ยังคล้ายๆกับตัว Mark II นะครับ ก็คือจะเป็นศูนย์ต่อสู้นะครับ ลักษณะก็เป็นประมาณนี้ เป็นศูนย์ตายไม่สามารถปรับได้นะครับ แต่อาจจะสามารถเคาะซ้ายขวาได้กรณีที่มันกินซ้ายกินขวานะ ลักษณะศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ร่องบากนะครับ สอดขวางแบบนี้ทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลัง ศูนย์หน้าศูนย์หลังก็จะแต้มสีขาวไว้นะครับ แต้มไว้เป็นสี่เหลี่ยมนะ เป็นศูนย์ธรรมดาไม่ใช่ศูนย์เรืองแสงนะครับ เวลาเล็งก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะฮะ แล้วตัวนกปืนเนี่ยก็จะเป็นนกแบบมีหงอนนะครับ ตัวแรกที่ทำออกมารุ่นแรกตัว Mark 1เนี่ยมันจะเป็นนกกลม แล้วเขาก็เปลี่ยนนะครับ บางตัวตัว Mark II ตัว Mark III บางรุ่นเนี่ยมันก็มีนกกลมก็มีนะครับ มันแล้วแต่รุ่นย่อยไง คือปืน Browning Hi Power เนี่ยมันมีหลายรุ่นย่อยมากนะครับ มีเยอะมาก มันก็แล้วแต่ดีไซน์ในแต่ละช่วงนะครับ แต่นกมีหงอนแบบนี้มันก็สวยดีนะครับ รู้สึกว่ามันสวยอยู่นะ แต่ข้อควรระวังก็คือมันอาจจะจิกง่ามมือได้นะครับ นกกลมเนี่ยเวลามันจิกง่ามมือมันก็อาจจะไม่เจ็บสักเท่าไหร่ แต่ นกที่เป็นหงอนแบบเนี้ยมันก็อาจจะรู้สึกเจ็บนิดนึงนะ คือถ้าเกิดคนมือใหญ่จับเข้าไปเนี่ยกำปืนสูงๆเนี่ยมันอาจจะ ทำให้นกจิกง่ามมือได้นะ อันนี้คือปัญหาของปืน Browning High Power นะครับ ทุกเวอร์ชั่นจะเป็นเหมือนกันหมด คนไทยไม่ค่อยเจอปัญหานี้ เพราะว่าคนไทยมือเล็ก แต่ถ้าเกิดคนมือใหญ่เนี่ยก็ไม่แน่ ก็อาจจะโดนจิกได้นะครับ มันก็ถือว่าเป็นปัญหาคลาสสิกตั้งแต่เริ่มผลิตมาแล้วนะครับ ซึ่งบริษัท Browning เขาก็ไม่แก้ไขจนกระทั่งเลิกผลิตไปนะครับ ก็ยังไม่แก้นะฮะ <laughs> ในส่วนของคัน safe นะครับ safe ห้ามไกเนี่ยสามารถเข้าได้ในจังหวะที่นกง้างอยู่ในตำแหน่ง cock แบบนี้นะครับ สามารถผลักเข้า safe ได้ง่ายมากนะครับ คัน safe ห้ามไกเนี่ยต้องบอกว่าทำมาได้ดีนะครับ ปรับปรุงจากตัว Mark 1เนี่ย ได้ดีมาก เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะคัน ห้ามไกที่มันยาวกว่าตัว Mark 1 แล้วก็ Mark II บางรุ่นนะครับ อีกจังหวะหนึ่งก็คืออยู่ในตำแหน่ง half cock นะครับ ก็สามารถเข้า safe ได้เช่นกัน ลักษณะการ safe เนี่ยก็จะเป็นการล็อกสไลด์ไปในตัวด้วยนะครับ ก็เหมือนปืน 1911 เลย เพราะว่าจุดนี้เขาก็เอามาจากจุดเด่นของปืน 1911 นั่นเองนะครับ ในส่วนของคันปลดสไลด์ค้างสไลด์ก็ยังคง concept เหมือนกับตัว Mark 1 Mark II นะครับ เหมือนกันนะใช้งานเหมือนกันวิธีการถอดประกอบก็เหมือนกันนะครับ ที่จะต้องถอดคันค้างสไลด์ตัวนี้ออกมานะครับ ถอดประกอบเหมือนตัว Mark 1 ที่รีวิวก่อนหน้านี้เดะนะครับ เหมือนกันเลย อ้ออีกจุดหนึ่งลืมพูดถึงนะครับ แต่มันก็เป็นจุดเล็กน้อย จุดที่ตัว Mark III ปรับปรุงจากตัว Mark 1 Mark II ก่อนหน้าก็คือเนี่ยตัวด้ามนะครับ ตัว Mark 1 ตัวแรกเลย มันก็จะเป็นด้ามไม้เป็นประกับไม้นะครับ ซึ่งมันก็จะหนาหนาอวบๆนะครับ มันจะทำให้ด้ามปืนเนี่ยดูอวบดูหนาขึ้น จับอาจจะเป็นปัญหาสำหรับคนมือเล็กบางคนนะครับ มันจะทำให้ด้ามหนา เพราะไม้มันหนานะ แล้วพอมาเป็น Mark II เนี่ยที่เห็นเลยนะครับ ที่ได้รับความนิยมเนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็นด้ามแพชเมียร์นะครับ ซึ่งลักษณะก็จะเป็นด้ามที่ทำมาจาก ไนลอนนะครับ จับเข้าไปมันก็จะนุ่มๆมือหน่อยนะครับ จะรู้สึกว่ามันกระชับนะ แล้วก็มาเนี่ยแหละครับ Mark III ก็จะเป็นประกับที่เป็นประกับยาง ที่ลักษณะก็ทำให้มันเข้ารูปกับร่องนิ้วนะครับ เวลาเอานิ้ววางเข้าไปเนี่ย นิ้วชี้เราที่เหนี่ยวไกมันก็จะเข้าไปตามร่องตรงนี้พอดีนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย มันก็จะบีบลงนะฮะบีบคอด้ามให้มันแคบลง ให้มันเข้ากับง่ามมือสรีระของมือคนมากขึ้นนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ มือซ้ายมือขวาจับได้ถนัดมากนะครับ ประกับแบบนี้มันก็ดีก็เป็นพลาสติกนะฮะพลาสติกแข็ง ซึ่งประกับด้ามก็ไม่ใช่ปัญหานะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าท่านใดไม่ชอบก็หาซื้อเปลี่ยนได้ ให้ดูบริเวณส้นด้ามนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีตอสำหรับใส่ห่วง เอาไว้คล้องสายโยงนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ท่านใดที่พกซองนอกเหน็บเอวเนี่ยถ้าใส่ห่วงคล้องตรงนี้มันก็จะไม่ให้ทำให้ปืนหล่นหายนะครับ กรณีที่ปืนหลุดออกจากซองหลุดจะออกจากเอวเนี่ยมันก็จะไม่หล่นหาย ในส่วนของไกปืนนะครับ ปืน Browning Hi Power เนี่ยก็อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าตัว Mark 1 Mark II ตัวแรกๆเนี่ยมันได้รับการขนานนามว่าเป็นปืนไกครก ก็คือไกหนักมากนะครับ แล้วก็แต่งเบาได้ยากมากนะ เป็นปืนที่ไกหนัก คือการทำงานของไกปืนก็ยังเป็นไก single action only เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดไม่ขึ้นลำก็ไม่สามารถเหนี่ยวไกยิงได้นะครับ แต่ว่าตัว Mark III เนี่ย ไกปืนรู้สึกว่ามีความ smooth มีความเฉียบคมมากกว่าตัว Mark 1 Mark II ผมก็ค่อนข้างประหลาดใจนะ ตรงที่ว่า มันใส่สมอล็อกเข็มทางชนวนเข้าไปแล้วเนี่ย แทนที่มันจะทำให้ไกคลืดคลาดมากขึ้น แต่มันกลับตรงกันข้ามนะครับ ไกปืนรู้สึกว่ามัน smooth กว่าตัว Mark 1 Mark 2 ด้วยซ้ำไปนะแล้วตัวนี้ก็ยังเป็นระบบ Safe Mag เหมือนกับเวอร์ชันก่อนหน้านะครับ ก็คือถ้าเกิดปลด magazine ออก ไม่สามารถเหนี่ยวไกได้นะครับ ถ้าเหนี่ยวไกมาก็จะวืดเลยนะครับ ฟรีเลย ปืนไม่ลั่นนะครับ ถ้าจะยิงก็ต้องเสียบ magazine เข้าไป แล้วก็เหนี่ยวไกยิงนะครับ ก็เป็นระบบ Safe Mag พูดถึงมิติปืนนะครับ ขนาดเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับตัว Mark 1 Mark 2 ก่อนหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเท่ากันด้วยนะฮะ ขนาดความยาวโดยตลอดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 19.7 เซน ความสูงอยู่ที่ประมาณ 12.8 เซน แล้วก็มีความหนาอยู่ที่ 3.6 เซนติเมตรนะครับ จุดที่หนาสุดก็จะเป็นตัวด้าม ถ้าเกิดเราใส่ด้ามที่มันแคบลงกว่านี้บางกว่านี้ มันก็อาจจะทำให้ปืนเนี่ยเหลือความหนาอยู่ที่ประมาณ 3.3 เซนประมาณนั้นนะครับ น้ำหนักปืนเปล่า 900 กรัม แต่ถ้าเกิดบรรจุกระสุนเต็มแมกกาซีน 13 นัดก็จะหนักอยู่ที่ประมาณ 1,060 กรัมนะครับ โลนิดๆ ก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับ เพราะว่าวัสดุมันเป็นเหล็กล้วนทั้งกระบอก แล้วก็จุกระสุนได้เยอะด้วยตั้ง 13 นัดนะครับ โดยรวมมิติปืนเนี่ยต้องบอกว่าเพรียวบางนะครับ ก็คล้ายๆกับ CZ75 แหละนะฮะ CZ75 ก็ก๊อปไอ้ตัวนี้ไป พูดถึงราคาค่าตัวนะครับ ของใหม่หน้าร้านก็มีหลากหลายราคานะ มันก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ออปชั่นนะครับ ก็ตั้งแต่แสนกว่าบาทยัง 200,000 กว่า ทุกวันนี้ก็มีอยู่นะครับ เท่าที่ทราบร้านปืนที่กรุงเทพก็มี แต่ถ้าเกิดเป็นมือสองเนี่ย ก็แล้วแต่สภาพนะ อย่างกระบอกเนี่ย ผมคิดว่าก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 80,000 นะ สภาพดีๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นปืนที่น่าสะสมไว้ในคอลเลกชันอีกตัวหนึ่งนะสำหรับ Browning High Power เนี่ย
โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับ มาเป็นค่าเป้าค่ากระสุน ทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับ เป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะ ที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบ 2 เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดง ต่างที่การทำผิวนะครับ ซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้ง ขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับ งานสวยมาก เหรียญคมชัดมากนะ ตอนจองออกวัดทีแรกเนี่ยเหรียญละ 150 นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละ 200 นะครับ 2 เหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละ 150 รวมส่งแล้วนะครับ
ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma doo gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับ อันนี้สร้างน้อยสร้างแค่10,000เหรียญก็เอาเหรียญละ200เท่าตอนจองนะครับที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละ200ครับรวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ตอนจองเหรียญละ300นะครับก็เอาเท่าตอนจองครับ300รวมส่งถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ Line ID ก็ at sign ด้านหน้าแล้วก็ Ma doo gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับหรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage Ma doo gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับสั่งซื้อได้2ช่องทางครับ
คราวนี้เดี๋ยวมาทดสอบความแม่นยำของเจ้า Browning Hi Power Mark III นะครับ เดี๋ยวเรายิงดูกลุ่มในระยะ 10 เมตรครับ ใช้กระสุนลูกซ้อมเป็นยี่ห้อที่ผลิตในไทยนะครับ เดี๋ยวลองยิงดู จำนวน 5 นัด เดี๋ยวมาดูกัน ยิงจบ 5 นัดนะครับ ปืนค้างสไลด์ปกตินะฮะ เดี๋ยวไปดูเป้านะครับ ตอนนี้ยังออกไม่ได้ มีสมาชิกท่านอื่นยิงอยู่ แต่เท่าที่ดูนี่ก็อยู่ในวง 10 อยู่ในวง 10 ทั้งหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋ออยู่หมด กัดเส้นอยู่นะ 1 2 3 4 5กลุ่มกระสุนก็ประมาณนิ้วนิดๆนะครับ ประมาณนิ้วครึ่ง ถือว่าแม่นยำนะ แม่นยำใช้ได้นะฮะ ถึงแม้ว่าปืน Browning Mark III เนี่ยจะผลิตมาก็ น่าจะประมาณ 30 กว่าปีได้แล้วนะ แต่ก็ยังแม่นอยู่นะฮะ ก็สมกับเป็นผลงานชิ้นโบแดงอีกชิ้นหนึ่งของจอห์นโมเสสบราวนิงนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ท็อปนะครับ ท่านเจ้าของปืนที่นำมาให้รีวิวมาให้ทดสอบยิง เพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมผู้ติดตามท่านอื่นได้รับชมนะครับ สำหรับการรีวิวปืน Browning Hi Power Mark III ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ